นี่คุณมาหลบอะไรอยู่แถวนี้
หลบอะไร ผมทำกุญแจรถตกผมก็เลยก้มเก็บ
เอาเหรอ นึกว่าคุณนัดเจอก้อยแล้วหลบหน้าผมสิ นี่ก้อยรู้ใช่ไหมว่าอามจะมาถึงได้พยายามไล่พี่เข้าไปที่กองเร็วๆ
ไม่ใช่ค่ะคือว่าเมื่อกี้ก้อยมารอตัวประกอบจริงๆ
ใช่ก้อยจะรู้ได้ไง ก็ผมเพิ่งมา พี่โป้งเขาใช้ผมเอาโทรศัพท์มาให้ก้อย
แล้วทำไมพี่โป้งไม่เอามาให้เอง
แล้วคุณไปยุ่งอะไรพี่โป้งเขาอะ นิสัยขี้ระแวงเป็นผู้หญิงเกินไปหรือเปล่าคุณ แล้วทีหลังอย่าลืมอีกอะฉันขี้เกียจเอามาให้ ไม่ใช่พี่โป้งไม่บังคับให้ฉันเอามาให้ฉันไม่มาหรอกนะ
นี่ ถ้าเกิดว่าไม่เต็มใจเอามาให้ก็ไม่ต้องมาดิฉันน่ะก็ไม่อยากให้นายมายุ่งกับฉันเท่าไหร่หรอกนะ
คิดว่าฉันอยากเจอเธอนักเหรอ เนี่ยฉันรู้ว่าเธอนิสัยแบบนี้ ฉันไม่เป็นเพื่อนกับเธอตั้งแต่แรกแล้ว
ก้อยพี่โทรมาทำไมตัดสายทิ้งอะพี่จะโทรบอกว่าไอ้มอเตอร์ไซค์ที่นัดไว้บ่าย 3เขาจะเอาตอนนี้เลย
อุ้ยทำไงดีอะคะก้อยนัดไปตอนบ่าย 3 โมงอะ
ก็หาสิคะมอเตอร์ไซค์มันไม่ได้มีอยู่คันเดียวในโลกน้องนี่พี่จ้างมาแก้ปัญหานะไม่ใช่มาโยนปัญหาให้พี่ นั่นน่ะเนี่ยเอาคันนี้ก็ได้
คันนี้เขาไม่ว่างแล้วค่ะเดี๋ยวก้อยหาคันอื่นให้ก็แล้วกัน
เอ้าก็เป็นเพื่อนกันนะทำไมไม่ช่วยกันน่ะ
ผมไม่ได้เป็นเพื่อนกับเขาแล้วครับ
ใช่ค่ะเราไม่ได้เป็นเพื่อนกันแล้ว
โอ๊ยจ้าไม่ยืมในฐานะเพื่อนก็ได้ พี่เช่าเอง
นอกจากว่า คุณจะไม่กล้าอยู่
ตัวบ้านของโครงการเรานะครับ จะโดดเด่นทางด้านการผสมผสานของสถาปัตยกรรมตะวันออกอะครับ เป็นยังไงครับ สนใจไหมครับ
สนใจสิคะ ถ้าเป็นไปได้เนี่ย อยากจะย้ายมาอยู่วันพรุ่งนี้เลยด้วยซ้ำค่ะ
<laughs> ดีเลยครับ งั้นเดี๋ยวเราไปเซ็นสัญญากันที่สำนักงานกันเลยไหมครับ
<laughs> เซ็นอยู่แล้วล่ะค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวขอรอสามีมาก่อนได้ไหมคะ
อ๋อ
ที่รักจ๊ะ เป็นไงจ๊ะตกลงจะเลือกแบบไหนดีจ๊ะ อ๋อเดี๋ยวผมขอตกลงก่อนนะครับว่าจะเลือกแบบ3ห้องนอนหรือว่า4ห้องนอนดีนะครับ
ได้ครับ
นี่คุณคะคุณ
เดี๋ยวสิจ้าที่รัก เรายังไม่ได้คุยกันเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวคุณไปรอที่สำนักงานขายก่อนนะครับเดี๋ยวเราขอตกลงกันก่อนรับรองครับว่าวันนี้เราเซ็นสัญญาแน่
ครับ
พี่ป้องมาทำไมเนี่ยแล้วพี่กลางอยู่ไหน
พี่เป็นคนบอกให้พี่กลางไม่ต้องมาหาเองล่ะ เพราะว่าเรื่องของเธอพี่จะจัดการเอง
มันก็ได้ งั้นขวัญอยากได้นี่ค่ะ4ห้องนอน3ห้องน้ำพร้อมครัวไทยครัวฝรั่ง
ขวัญ นี่เธอจะบ้าเหรอ มานี่
อะไรเนี่ยพี่ป้อง โอ๊ยจอด พี่บอกปล่อยขวัญนะขวัญจะไปซื้อบ้านเข้าใจไหมปล่อยขวัญเจ๊ปล่อยขวัญ
ไม่ มานี่ นี่ขวัญ เธอจะบ้าเหรอ บ้านที่พี่อยู่เนี่ยมันยังไม่ใหญ่เท่านี้เลยและไอ้กลางอ่ะมันไม่มีเงินซื้อบ้านแบบนี้ให้เธอหรอก
ไม่รู้แหละก็พี่การสัญญากับขวัญแล้วนี่ว่าขวัญขออะไรอ่ะเขาจะให้ทุกอย่าง
ปัญญาอ่อนยังไง ที่มันบอกว่ามันจะได้ทุกอย่างทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันคือเรื่องจำเป็นมันคือเรื่องค่าไปหาหมอค่านมค่าน้ำค่าไฟไม่ใช่บ้าน4ห้องนอน3ห้องน้ำแบบนี้มีครัวไทยครัวฝรั่งอะไรบ้าบอเนี่ย พี่ว่าเรากลับบ้านดีกว่าพี่จะไปส่งเรามานี่
พี่บอกปล่อยขวัญ
กลับ
ขวัญจะไม่คุยกับพี่กาขวัญไม่กลับบ้านขวัญจะไม่คุยกับพี่
กลับบ้าน
กา
กลับบ้าน
พี่โป้นี่มันเรื่องของขวัญกับพี่กานะพี่โป้จะมายุ่งทำไมเล่า
ทำไมพี่ยุ่งไม่ได้ก็ไอ้กลางเป็นน้องพี่อ่ะและพี่จะไม่ยอมให้มันหมดตัวเพราะผู้หญิงอย่างเธอด้วย
ขอโทษครับ
ว้ายตายแล้วอ๋อค่ะค่ะ
มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ
อ๋อไม่มีค่ะขอบคุณนะคะ ขอโทษนะคะขอตัวก่อนนะคะ
นี่หยุดก่อนจะไปไหนเนี่ย เดี๋ยว หยุดก่อน นี่จะไปไหนเนี่ย
แท็กซี่แท็กซี่
นี่จะไปไหน ไม่ได้พี่จะไปส่งไงเล่า
ไม่ไป
ไม่ได้มานี่ พี่จะไปส่งเธอจะทำให้มันยุ่งวุ่นวายได้ไหมฮะ มานี่ มานี่นะเดี๋ยวพี่ไปส่งเองต้อง
ไปนะ
เฮ้ย
ยังไม่ยุ่งกับขวัญอีก
เฮ้ยนี่จะไปไหนกลับมาก่อนกลับมาก่อนดิ
ป้อง
ทีนี้นะเดี๋ยวพอแจนลืมตาขึ้นปุ๊บแจนก็จะได้พบตัวเองเป็นคนใหม่ปั๊บเลย
ว้ายตายแล้วทำไมถึงได้เหมือนหมีแพนด้าอย่างนี้ล่ะคะ
มีแพนด้าอะไรที่ไหนแจนเนี่ยนะเขาเรียกว่าเป็นเทรนด์การแต่งหน้าแบบ sexy in trend รู้ไหม แจนจะได้ดูไม่จืดชืดเหมือนเมื่อก่อนไงล่ะ โอ้ใช่มีอีกอย่าง เกือบลืม
อุ๊ยตายแล้วพี่แม่หยุดค่ะอะไรอะทำไมถึงได้ฉุนอย่างเงี้ย
ฉุนอะไรนี่นะน้ำหอมนี่นะมันจะช่วยกระตุ้นเร้าอารมณ์ของกลางเขาเพราะว่ามันมีส่วนผสม ของมัส ที่สกัดมาจากต่อมกลิ่นของชะมด แล้วแถมนะไม่ใช่ชะมดธรรมดาธรรมดานะแต่ว่าเป็นชะมดเช็ด
อุ้ย แล้วกวางก็จะชอบเหรอคะชะมดเช็ดเนี่ย
รับรองได้เลยนะเพราะว่าพี่ใช้ได้ผลกับโป้งมาแล้ว
โอ้ยแต่ว่าพี่โป้เขายังนอกใจพี่ตาเลยนะคะ
ตกลงจะใช้ไหมเนี่ยอันเนี้ย
ใช้ค่ะ
นี่ แล้วอย่าลืมที่พี่สอนตอนไปเจอกลางนะ รับรองว่าจะได้ผลยิ่งกว่าชะมดเช็ดอีก
โอ๊ยตายแล้วพี่ตาคะขอซ้อมอีกรอบหนึ่งได้ไหมอะ
นี่พี่กลางส่งโป้งไปทำไม พี่กลางคิดจะผิดสัญญาขวัญใช่ไหม ไหนบอกว่าจะให้ขวัญทุกอย่างไง
คือพี่ให้ขวัญไม่ได้หรอกสิ่งที่ขวัญขอนี่มันมากเกินไปคือพี่มีค่าใช้จ่ายอื่นตั้งเยอะตั้งแยะที่รับผิดชอบภายในครอบครัวเข้าใจหรือเปล่า
ขวัญไม่สนไม่ใช่ครอบครัวขวัญนี่มันครอบครัวพี่กลางไม่ใช่ครอบครัวขวัญ
เฮ้ยนี่มันจะมากเกินไปแล้วนะขวัญฮะ